สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะวันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดแลมโบ้นะคะเล่มใหญ่ค่ะมาให้พี่ๆชมกันนะคะ เอ่อ วันนี้ค่ะแลมโบ้นะคะที่ทำมาจากเหล็กสปริงเร่งแทร็กรถแทรกเตอร์นะคะเป็นสปริงท่อนใหญ่มากค่ะท่อนก็ประมาณ อ่าถ้าเท่ากับแขนเด็กเลยนะคะ ก็มาทำมีดแลมโบ้ให้พี่ๆได้ใช้งานกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนาะก็ลงเป็นเล่มเล็กแลมโบ้เล็กแล้วนะคะวันนี้ขอเป็นเล่มใหญ่บ้างค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่อยากได้เล่มใหญ่ถามหาเล่มใหญ่นะคะวันนี้มีหกเล่มค่ะสปริงเร่งแทร็กรถแทรกเตอร์นะคะเป็นก็เป็นเหล็กสปริงที่แข็งมากนะคะเพราะว่าเขารับน้ำหนักของรถเนาะ เอ่อ มาดูเล่มแรกกันนะคะ เล่มแรกค่ะแลมโบ้ใหญ่นะคะ ใบกว้าง สองจุดสี่ ใบยาว สิบเอ็ด นิ้วสัน เก้า มิลนะคะน้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะเล่มนี้หนักมากค่ะ สันใหญ่ค่ะสัน เก้า มิลนะคะด้ามจับ เจ็ด นิ้วด้ามไม้ประดู่นะคะคอเหล็กค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชอบเล่มใหญ่ๆนะคะเพราะว่าเห็นพี่ๆหลายท่านถามหาเล่มใหญ่กัน เล่มใหญ่ก็ทำมาประมาณเอ่อ สิบกว่าเล่มเนาะ นะคะวันนี้มีหกเล่มค่ะ สปริงเร่งแท็กรถแทรกเตอร์นะคะเป็นเหล็กที่หายากมากค่ะนานๆจะเจอทีนะคะเล่มนี้ค่ะเล่มที่หนึ่งราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่สอง เล่มที่สองแลมโบ้ใหญ่ ใบกว้าง สองจุดห้า ใบยาว สิบสอง นิ้วสัน แปด มิลน้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัมนะคะเล่มนี้ เล่มนี้น้ำหนักเอ่อเบากว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะเจ็ดร้อยกรัมเล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับแลมโบ้ใหญ่นะคะ น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมหรือว่าเจ็ดขีดนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ตัวใหญ่ๆเนาะชอบเอ่อแลมโบ้เล่มใหญ่ๆแบบนี้ฟันไม้ได้กระจุยกระจายเลยค่ะเพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะเราเวลาเราลงแรงนะคะฟันไม้ก็จะ ขาดง่ายนะคะพอดูความคมค่ะคมนี่คมหวานเจี๊ยบอย่างนี้เลยค่ะ ฟันไม้ใหญ่ได้สบายเลยค่ะสำหรับแลมโบ้นะคะ เล่มสองหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะต่อไปเล่มที่สาม เล่มที่สาม ใบกว้าง สองจุดสี่ ใบยาว สิบสอง นิ้วสัน แปด มิลน้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะเล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท น้ำหนักเยอะค่ะ แต่ละเล่มนะคะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย กรัมนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบเล่มใหญ่ๆเนาะ นานๆไหมคะจะทำเล่มใหญ่นะคะเพราะว่าเอ่อ เหล็กเนี่ยกว่าจะทำเล่มใหญ่ก็ต้องใช้เนื้อเหล็กเยอะนะคะใช้เนื้อเหล็กเยอะบางทีตลับลูกปืนอย่างเงี้ย เราได้ตลับลูกปืนแบบท่อนเล็กมาเราก็จะทำแลมโบ้ใหญ่ไม่ได้นะคะ นานๆจะได้เหล็กท่อนใหญ่ๆแบบนี้ก็ทำแลมโบ้ให้พี่ๆได้ใช้งานกันค่ะเล่มหนึ่งสองสามหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปเล่มที่สี่ เล่มที่สี่นี่จะเป็น เล่มใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะใบกว้าง สองจุดหก ใบยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ด สันหนึ่งเซนนะคะน้ำหนักแปดร้อยกรัมค่ะ สันใหญ่มากสันหนึ่งเซนไล่ปลายมาอย่างนี้นะคะ สันหนึ่งเซนน้ำหนักแปดร้อยกรัมเล่มนี้ราคาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะสำหรับเล่มใหญ่เนาะ แปดร้อยกรัมค่ะ <laughs> สำหรับท่านไหนที่ชอบหนักๆเล่มใหญ่ๆนะคะ แม่ค้าก็มีไม่เยอะหรอกค่ะเพราะว่าเล่มใหญ่ก็ทำไม่ไม่มากนะคะทำแค่ สิบสองสิบสามเล่มเอง โอ้ แปดร้อยกรัมนะคะเล่มนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะสำหรับเล่มที่สี่นะคะสปริงเร่งแท็กรถแทรกเตอร์นะคะ ต่อไปเล่มห้า เล่มห้าใบกว้าง สองจุดสี่ ใบยาว สิบสอง นิ้วสันเก้ามิลน้ำหนักแปดร้อยกรัมค่ะ เล่มนี้สันเก้ามิลนะคะสันใหญ่ สันเก้ามิลน้ำหนักแปดร้อยกรัมเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับ เล่มใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆนะคะทุกเล่มค่ะแถมฝัก พี วี ซี จัดส่งฟรีนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะแล้วแต่พี่ๆสะดวกแบบไหนนะคะทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เล่มที่ห้าต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่หก เล่มที่หก ใบกว้าง สองจุดห้า ใบยาว สิบสอง นิ้วสันหนึ่งเซนค่ะน้ำหนักแปดร้อยกรัมนะคะ ชุดนี้จะเป็นแลมโบ้ใหญ่เนาะเพราะว่าคลิปก่อนๆไหมคะเป็นแลมโบ้เล็กไปแล้วนะคะเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเล่ม สี่ ห้า หกเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะสำหรับน้ำหนักแปดร้อยกรัมนะคะ สปริงเร่งแท็กรถแทรกเตอร์ความคมนี่คมกริบค่ะแถมฝัก พี วี ซี จะส่งฟรีทั่วไทยนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้มีทั้งหมดหกเล่ม ความคมนี่คมกริบเท่ากันทุกเล่มนะคะ แถมฝัก พี วี ซี จะส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ แลมโบ้ก็จะเหมาะกับการฟันไม้นะคะฟันไม้ฟันไม้ใหญ่ได้สบายเลยนะคะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ